นี่มีสาวสวย มีสาวสวยอยู่ แล้วนู่นคือหนุ่ม หนุ่มมาเฝ้าสาว เจ๊กำลังจะเดินกลับบ้าน จะเดินกลับบ้าน มีหนุ่มมานั่งเฝ้าสาว <laughs> นี่สาวสวย มีสาวสวย สาวสวย มีหนุ่มมานอนเฝ้าอยู่อ่ะ รู้ตัวเปล่า หืม เนี่ยหนุ่ม หนุ่มนอนเฝ้าอยู่ มีหนุ่มนอนเฝ้า หนุ่มแอบ หนุ่มแอบ <laughs> มีหนุ่มมานอนเฝ้าสาว นี่สาว สาวสวย สาวสวย อุ้ย หนุ่ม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  หนุ่ม เออ หนุ่มมาเฝ้าสาว มีหนุ่มมาเฝ้าสาว อืม ขึ้นไปหาสาวแล้วน่ะ ขึ้นไปหาสาวแล้ว จริงๆเลย หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่มส้ม หนุ่มส้ม หนุ่มมาเฝ้าสาว แหมแหม หนุ่ม มองนี่ตาหยาดเยิ้มเลยนะพ่อคุณ ฮะ หยาดเยิ้มเลย หยาดเยิ้มเลยนะ เออ รูปหล่อ นี่นี่นี่แม่สาวสวย แม่สาวสวย นั้นหนุ่ม นี่แม่สาวสวย <laughs> แม่สาวงาม แม่สาวงาม งามนะเราอ่ะ โอ้หนุ่มหนุ่มขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว <laughs> ดู ตาหยาดเยิ้มเลย <laughs> หยาดเยิ้มเลย แหม ไม่เบานะ ไม่เบานะ <laughs> รูปหล่อนะเราอ่ะ อืม สาวสวย โดนแน่เลยเธอ มาอ่อเหยื่ออย่างเงี้ยเธอโดนแน่เลย นี่นี่นี่ นี่ นี่
ถ้าคนไหนติดก็
ตรงนี้มืด ต้องถ่ายตรงนี้ ตรงนี้สว่างหน่อย <laughs> หนุ่มรูปหล่อมานั่งเฝ้าสาว นั่งเฝ้าสาว นั่งเฝ้าสาวสวย โอ้ยแม่ถือของหนัก เดี๋ยวแม่จะจบคลิปดีกว่า จีบกันต่อไปเลยนะ จีบกันเลย ขอจบคลิปนะคะ